เส้นทางจากเมืองเฉิงตูมุ่งหน้าสู่หุบเขาซวงเฉียวโกวนะครับ บรรยากาศในเดือนธันวาคมของเมืองนี้ก็จะมีเมฆหมอกปกคลุมไปทั่วเมืองแบบนี้ตลอดทั้งวันเลยนะครับ เส้นทางที่ขึ้นไปยังหุบเขาก็จะเป็นเส้นทางที่วิ่งเรียบขนานไปกับแม่น้ำตลอดเส้นทาง อุทยานสี่ดารุณีตั้งอยู่ในพื้นที่ของมณฑลเสฉวนนะครับ เดินทางมาได้ประมาณครึ่งทางครับเราก็จะเจอกับที่พักริมทางเป็นร้านกว้างพอสมควรนะครับก็ได้เข้าห้องน้ำยืดเส้นยืดสายหาซื้ออะไรทานกันได้ตรงบริเวณนี้นะครับ นี่ก็เป็นเหมือนคล้ายๆห้องกระจกครับเป็นห้องกระจกแหละครับสำหรับทำหมูอบหรือว่า คล้ายๆว่าหมูแดดเดียวนะครับ หมูที่ทำก็จะเป็นหมูดำนะครับเท่าที่สังเกตดูแถวๆย่านนี้ก็จะทานหมูดำกันนะครับ หมูดำแต่ว่าเนื้อไม่ได้ดำนะครับเพียงแค่ตัวหมูนั้นเป็นสีดำนะครับหนังผิวหนังของตัวหมูนั้นเป็นสีดำเมืองนี้เป็นเมืองของหมีแพนด้านะครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะครับเราก็จะเห็นตุ๊กตาและก็รูปปั้นหมีแพนด้าอยู่ ตลอดทุกที่เลยนะครับ เดินทางกันต่อไปนะครับเดินทางบนถนนเส้นนี้ก็จะผ่านอุโมงค์ที่เจาะภูเขาไปตลอดทางเลยนะครับและที่เราเห็นคล้ายๆกับทางด่วน ที่กำลังสร้างอยู่นี่ก็คือทางรถไฟความเร็วสูงนั่นเองนะครับอีก2ปีจะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงมาถึงหุบเขาซวงเฉียวโกอุทยานสี่ดารุณีนะครับจากที่เดินทางมาด้วยรถยนต์ต้องขึ้นเขาเส้นทางคดเคี้ยวตลอดทางความสูงเหนือน้ำทะเลประมาณ 6,000 กว่าเมตรนะครับ ก็จะเหลือระยะทางแค่ประมาณ2ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ มาถึงแล้วนะครับแวะทานอาหารกลางวันกันที่ห้องอาหารโรงแรมใกล้ๆทางเข้าอุทยานนะครับ เสร็จแล้วก็เดินออกมานิดเดียวนะครับก็จะถึงลานด้านหน้าทางเข้าอุทยานนะครับ ทุกคนก็ถ่ายรูปกันไปพลางๆนะครับในขณะที่รอคนที่กำลังซื้อตั๋วนะครับเพื่อที่จะเข้าไป ขึ้นรถบัสแล้วก็เดินทางต่อไปอีกประมาณ40นาทีนะครับก็ถึงจะถึงจุดหมายปลายทาง ที่เราจะเดินชมบรรยากาศท่องเที่ยวชมทิวทัศน์กันนะครับ พอได้ตั๋วแล้วทุกคนก็ต้องเดินเข้ามาช่องทางเข้านะครับแล้วก็ยื่นตั๋วให้เจ้าหน้าที่สแกน QR code นะครับแล้วก็ เดิน เข้าไปขึ้นรถบัสนะครับที่จอดรอรับอยู่ อีก40นาทีนะครับ ถึงจุดหมายปลายทางที่จะเดินเที่ยวชมกันแล้วนะครับ บอกเลยว่าทุกคนค่อนข้างจะอิดโรยมากๆเนื่องจากว่าการเดินทางจากกรุงเทพมาถึงเฉิงตูนั้นเป็นเที่ยวบินที่ดึกนะครับ กว่าจะถึงโรงแรม ได้ก็กว่าจะถึงโรงแรมก็ได้นอนแค่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ เช้าก็ต้องตื่นออกเดินทางแล้วนะครับ แล้วก็ต้องเดินทางขึ้นที่สูงอากาศหนาวความกดอากาศต่ำทำให้ทุกคน ต้องถือกระเป๋า ต้องถือกระป๋องออกซิเจนนะครับคนละกระป๋องนะครับถึงจะสามารถที่จะเดินเที่ยวชมบรรยากาศได้นะครับ ในหัวจะวิ่งวิ่งตลอดเวลานะครับเวลาเดินก็จะรู้สึกตัวลอยๆหน่อยนะครับ ส่วนบริเวณนี้ก็จะมีร้านขายของอยู่หลายร้านทีเดียวเลยนะครับ ทุกร้านก็จะขายของคล้ายๆกันนะครับก็จะมี ข้าวโพดต้มไส้กรอกเสียบไม้นะครับ แล้วก็เป็นซี่โครงหมูนึ่งนะครับอะไรทำนองนี้นะครับที่จะทานเป็นอาหารหลักๆได้ห้องน้ำก็จะอยู่ด้านหลังร้านขายของนี่นะครับก็ตามสไตล์จีนเลยนะครับแบบนั่งยองติดพื้นดินนะครับ ก่อนมาทุกคนก็ได้เช็คแล้วว่า เราจะได้เจอหิมะกันนะครับ แต่พอมาถึงที่นี่เขาบอกว่าช่วง2 วันที่ผ่านมานี้อากาศ ค่อนข้างจะมีแดดแรงนะครับก็หิมะก็เลยละลายหมดนะครับก็ไม่ได้เจอหิมะกันนะครับที่มาวันนี้ แต่ดูเหมือนว่า ดวงอาทิตย์ค่อนข้างที่จะดวงใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับเวลาเรายืนอยู่ ตรงนี้มองไปที่ดวงอาทิตย์นะครับก็ความสูงประมาณ 6,000 กว่า เมตรนะครับจากน้ำทะเล ถึงแม้ว่าจะมีดวงอาทิตย์แรง มีแสงแดดนะครับดูเหมือนว่า จะร้อนนะครับแต่ไม่ร้อนนะครับอากาศค่อนข้างจะหนาวนะครับที่นี่ประมาณแค่1 องศาเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ นี่ก็คือเป็นบริเวณ บรรยากาศของ มุม 360 องศาของ ตรงบริเวณนี้นะครับ นี่ก็เป็นธารน้ำแข็งนะครับถ้ามีหิมะก็เราจะเห็นน้ำแข็งเกาะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับธารน้ำแข็งนี่ก็ จะเวลาละลายก็จะไหลลงสู่ ด้านล่างไปถึงยังเมืองเฉิงตูเลยนะครับ เดี๋ยวเราเสร็จจากการเดินเที่ยวชมตรงบริเวณนี้ก็ คงเดินทางกลับไปพักที่เสฉวนกันนะครับ คืนแรกไม่ได้นอนที่เสฉวนนะครับนอนที่เฉิงตู เพราะว่ามีโปรแกรมวันต่อไปครับ 3 วันด้วยกันนะครับ เราจะเอาภาพ 3 วันนี้ ที่เมืองเฉิงตูนะครับ มาให้ชมกันนะครับ ก็จะเป็น 3 EP นะครับ การเดินทางจากประเทศไทยมาที่เมืองเฉิงตูนั้นก็ใช้เวลาเดินทางแค่ประมาณ 3 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ อาหารค่ำวันนี้นะครับย้ายมาพักที่ ตูเจียงเยี่ยนนะครับเสฉวนห้องอาหารที่นี่จะเป็นโต๊ะจีนที่หมุนได้แบบนี้ทุกที่นะครับรสชาติอาหารบอกได้เลยว่าจืดทุกอย่างนะครับ ทุกที่จะมีเป็ดคล้ายๆเป็ดอบเป็ดแดดเดียวทำนองนี้นะครับ ทุกมื้อเนื้อก็จะสุกประมาณมีเดียมมีเดียมนะครับไม่ได้สุกมากนะครับ เสร็จจากทานอาหารเราก็เข้าที่พักกันนะครับ เราเจอกัน EP หน้านะครับที่เสฉวน